สวัสดีพี่น้อง มาขั้นตอนนี้เด้อบัดนี้
เก็บหอ
แกงเด้อ ขั้นตอนไปหาแล้วมาขั้นตอนแกง หาแล้วต้องแกง ทุบเอาเนาะ
ทุบเอา
หน่อไม้เลี้ยงน้องต้มข้าวเดียวจืดทุกคนเลยมันบ่เพิ่งคือหน่อไม้ลายดอกพอหน่อไม้ลายมันขมแห้งเอาบานดามผ่าดีกว่าสั่นกับผ้าเอาอะ
อืม ข้าวก็แซ่บเนาะ
ไก่ซ้อนจักไปทางใดแล้ว
แต่ซ้อนไปเหล็ก
เอฟซีไก่ซ้อนถามหา ไก่ซ้อนน่ะไปหลินแหละแต่ละเทือนเอาน้องมื้อนี้แม่มาแลนไปหลินได้เธอได้โอกาส
เฮ็ดเป็นตอนแน่เนาะอะไรก็ทับแน่เนาะ
อ่ะ อ่ะมันจืดไว้อยู่ดอกเฮ้ย
อืม
ใหม่นี่มันเจ๋อ
นี่เนาะทุกคน จะไปอันนั้นผ้ามืออื้อจะไปย่างมาสปะ
ย่างอะไรฮะบ่เอามา
เฮ็ดยังอยู่ในอะเฮ็ดเฮ็ดเค็ม
เฮ็ดเค็มบ่
เฮ็ดเค็มย่างสองหน่อ
อืมเฮ็ดเค็มยัง
กันเอาเมื่อนั้นกันเอามาก็กลับไปขาย
เออผ้ามืออื่นจ้ะนะ
เออให้
นี่ นี่สวนเฮาเฮาปลูกมันบ่ติดมันไหมเดี๋ยวมันแดดใบมันกรอบมันตายเบิดไปจ้ะ
ของโตนได้กันเอาในมันหายได้นั่น
ทับอันนี้จับอันนี้
ปลูก
มือนั่นแล้วกันปูเบิ่งในกัวคุโคโลอยู่
มันเป็นกกหน่อยๆแหละมันมันแห้งใบมันแดดเด้มันโกมันเขา
เอ้ ย ในสวนของพระจักบักพริกบักพายและกำลังเลยบ้านนี่มาประเห็นเนี่ยปอกเออเนี่ยเบิ่นจะผูกอันแน่
เบิ่งบองมัน อ่ะ
บักพริกน่ะ คนยุบเอาพริกอันเจียวพริกเก็บมาเจได้บักพริกก็หน่วย
เก่ง
น้องพริกจ้ะนะ
อืมอามาเพิ่นว่ามาข่อยแน่มันปะมะเขือแน่
ไปกะมียายแก้วเป็นดังไว้เนาะทุกคนเขาเบื่อกับมาไว้แล้วเนาะ
เรียบร้อย
มีแต่ถา
นี่เป็นทานหน่อไม้กับข้าวหู
หน่อไม้ ในหม้อ หน่อไม้เลี้ยงน้องหน่อไม้เลี้ยงน้อง
แกงหน่อไม้เลี้ยงน้อง
ใส่สากคนได้ตำทุกคน <laughs> ตัวอันมีทั้งนอตำแล้วก็นอซอยเอา
อืมนอซอยกันนอตามมันแซ่บ
ไผ่กับติดแล้วเนาะทุกคน หน่อไม้เฮากะ เรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาสิข้างหม้อขึ้นไว้เนาะข้างหม้อแล้วออกมานอกพี่น้องมียายแก้วเพิ่นไป
อืมวัน เลือก
เกือบ
หิน
เดี๋ยวกินว่าสิวงข้าวอีหลาตื่นนอนแล้วอย่าหายน้ำแม่แม่ไปเก็บข้างมื้ออื้อ
หินหิน
ล่าสุด มาเก็บ
ซื้อแน่
ยอดมักอื้อมักบวบ มักอื้อนะทุกคน
เก็บค่าได้ไหม
มาขอ เข้าสวนลูกก็มานำนะทุกคนผากระเจ้านั่น มาขอผางมัก เฮ้ยมักบวบนี่เด้
เออนั่นได้ยังว่าอันชื่อน้ำลายยังวะ
อ่ะ ของเจ้าสีบ่
เออเออแล้วมา
เจ้าสี เจ้าสี มาเก็บแม่บวบเจ้านี่สิซื้ออันนี้
ซื้อไว้ใช้แกงไว้ดิ
มาเก็บหมักบวบให้นี่สิซื้อมาใส่แกงหน่อไม้ ตัวใดผ้าหมักอื้อตัวใดผ้าหมักบวบมัน
โอ้มันมันคือจอกวะ
มันปนกันเด้
เออมันกลนจ้ะ
นี่พี่น้อง
เออ
อันนี้คือผ้าหมักอื้อ อันนี้คือผ้าหมักบวบมันน้อยๆมันคนบ่หลาย
เดี๋ยวง่ายออกนะพี่น้องเด้อ
อันนี้คือหมักบวบ <laughs> รอด <laughs> ก็จะเฮ็ด สวนนี่น้อยก็มีแนวหลายเนาะ
พูดหมดเอื้อนะประตูมันเต็ม
มันเป็นแล้วได้มันนั่นเนาะ
เออมันเป็นละ
ก็เห็นหน่วยเดียวหมักบวบแล้วนะ
จัก ที่ว่ามีแต่หน่วยเดียวจักว่า
มันเลาะตาเฮาบ่วะ
เออ
ดอกอันนี้มันได้สิเอาอยู่บ่
ดอกผ้ามันเอาแล้วนะ
อันเด้อันนี้นะ
เออ
นี่แน่
นะ เออเอาละ เล็ดบนยาวค่ะ มาเก็บขายนะมักเออมักมักบวบนี่
มันแกง พี่น้อง
อืมแค่นี้ยัง
เด็ดหยอดของเรา
อืมเอาแล้วนะ
อันเด้ทางพ้น
จ้ะ โอ้ยมอนมุกแล้วค่ะแต่สิหายหาอยู่บ่
เอาใจพอเป็นหีดเป็นคอง
อืม
เกิน
เกิดมาเถอะ
แดดมาเลย สาวสีมาเถิดมาเก็บมาบัวภายแน่ มาเถินกับบ่มาแล้วมีซอยมอย
มาขายมาขายบวบมันเขาไฟมาขาย ก็มีคุณหมอแหละ
มึงมักเบิ่งมักอื้อทุกคนเป็น พี่น้องมักบัวมีสองหน่วยก็จะเอาให้เสียกับยอดมักอื้อ
อืม
นี่ได้ครบแล้วเมื่อแกงเฮือนเนาะพอกันเฮือนอีกเทื่อ
ก็ก็
เอาเทื่อนกะ
ได้หน่วยหนึ่งได้หญ้าหายหญ้าบ่ลูก
ปอกเนาะทุกคนหลอกอ๋อ
นี่กูจักหายหญ้าเอ้ย
หลอกไข่มันออก
เราค่ายออก
น้องยาล่าเป็นเนาะไอแอเนาะ
นี่เนาะ
โอ
คนยองยานางก็คือลูก
้ยมีแต่กูนี่ย่องนั่น เขาว่ากูเป็นแห้งใส่ดู
อีกแล้วยองเด้อยอง
เทื่อหนาบอกว่าบ่เป็นหรอเทื่อหนาสิว่าบ่เป็น
โง่
นี่เนาะ ปอกไข่ไข่มันออกให้มันเกรียมๆนี่ทุกคน
อืมนี่แน่ กินยังบัดนี่
อันนี้มันเป็นไข่เนาะนี่
มันเป็นค่ายปอกออก
เราต้องปอกให้มันเกรียมๆมัน
อันนี้อันอันมันเก็บอันนี้อันนั้นเด้นะปลาอย่างมันเคี้ยวได้ไหมนาง
นี่เนาะ
นุ่มแม่มันมันบ่กินบ่
อันนี้คือ
มันสิ
บ่
ยานาง
กินยังนมแม่น่ะ
ผักขะแยงแล้วก็มักพริกล้อเนาะ
มันบ่กินจักเยือน
บ่กินแต่แต่สามเดือนพุ่น
ใบมันก็ปิดเอา
ชุดจากจะปากแล้วก็เขาเห็น
ลอก
ฮะ
นี่
ฮะ
งานแกง ฤดูฤดูหน่อไม้ก็กินแต่หน่อไม้อะอยู่บ้านนอกฮะ
เออ
ฤดูเห็ดก็กินแต่เห็ด
แม่ให้แม่ตัวเฮ็ดอันนี้นะ
ผู้ซอยตัวน้อยเอ้าค่ายมึงอีดอก
นั่น
อ่ามันอยากซอย
เอ๊
สบายดี เอฟ ซี ดู
สบายดี เอฟ ซี
เบิ่งยิงแขวด้วยแขวร้อนออกซอดมึงดูห่ะ แขวซอดกีฬามันนอกมันกินหมักตอง มันสม ไก่ซ้อนมาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยน้องสิตกอ่ะน้องก่อน
พอได้
สบายนะแม่สบายดีเอฟซีนะ
สบายดีเอฟซีนะแม่ลูก
กินหมักตองได้เดี๋ยว
ขนมมันขนมขนมมันนั่นแหละ
ตอนนี้หมอน้ำไม้เฮากับพดแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวถ้าอีกจังน้อยมันจืดแล้วจะไปหินน้ำออกใส่น้ำยะนางเนาะ ทางนี้เฮาก็ล้างผัก
ล้างพัก
อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะล้างผักขะแยง อันนี้ยะนางยองเรียบร้อย ตำข้าวเบื่อเด้อทุกคนมา
สะเด็ดน้ำ
ตำข้าวเบื่อตำข้าวเบื่อไว้
ตามมาเพิ่มตามด้วยมะพริก
ใส่หมักพริกล้อ
มักเผ็ดป่ะ
อ่ะ ใส่ไป ไว้ก้านน้ำก็ได้เพราะว่าน้ำไหม้เฮามันหลายอยู่เด้
อืม
ข้าวเบื่อเฮาได้สิบ่พอปานใด
พออยู่ดอก
ไก่ซ้อนนะเป็นลำทาง โอ้ เบิ่งโทรศัพท์แม่ อ่ะมา
ใส่ล้อ ลงมาล
อ่ะกัดนำเนาะทุกคน ล่าสุด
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 แนวนี้ก็ไม่มา
ได้กินหลายค่ะมัน อ่ะเก็บกับตำเนาะทุกคนไหมตำใส่อันพริกแห้งพร้อมเลยอ่ะ
พริกพริกดิบบ่หลาย
มันบ่เผ็ดนะ พริก พริกดิบพริกล้อให้มันน้อยเนาะก็เลยตำปนกันซะ เพื่อมันสิแหลก
น่าจะแหลกมันแหลก ว้าวดิ
มาเด้อมาเด้อกินแกงเด้อ
กินนอกินแกงกินนอ
น้ำโตขึ้นมาน้ำยากแค่เดียวนี่นะฮะ
จัก
หามหน้ามากันแล้ว
น้ำตัวหยาแห้งเลย
ไปลกหยาหน้าบ่ ชองเบิ่งอยู่ได้เน็บเขาไปเก็บอันนั้นน่ะ
ไปผู้เดียวแล้วคนนี้เขาไปหน้าเนื้อ
นั่งค่ะนั่งค่ะ
ใส่แห้งงาน
เต็มหมอ
ใส่แห้งแค้นในจังหน่อย
นี่เขาเป็นนัว
อะไรมากระทินทางล่างบ้านให้อีแม่เอาในเท่า อียนะนอนปะ
ตองยะนางเนาะทุกคนลูกมาจักจังเราไปเนี่ย
ตองเนี่ยนะ
ตองน้ำยะนาง อ่าหินน้ำต้มน้ำใหม่ออกเนาะทุกคน
มา มาหอดกันตอนหิน
มาหาสิโตฮะ
อืม มาหอดกันตอนหินน่ะ
แล้วก็ใส่น้ำยะนางแทนนะ
อีกเด้อมีเท่านี้เอ้ยน้ำพรเด้อบอกมีเท่านี้นะ
อืม
เขาใส่น้ำลายก่อนนะ
บ่ใส่น้ำหลาย เรียบร้อย
แค่นี้
หม้อมักใหญ่ได้หน่อไม้เฮาก็ <laughs> แกงหม้อมักใหญ่ได้หน่อไม้เฮาน่ะ
ตามด้วยน้ำยานาง
ใส่เลย
มันหลายขนาดนั้น
น้ำยานางข้าวเบื่อ
กระเบือ
อู้รถหยาใบนั้นถ้าก็แย่งอ่อนอ่อนกงตำตัน
คือบ่เก็บนานวะ
อ่ะ
ทางสีขานเก็บ
เอาจ้ำนะ
มา ต้องใส่อีกจักหน่อย พอกันที มันพอดีอุ่นหลัวอันเด
บ่ได้ว่า
ชมกันแน่นอนบ่มีสัญญาณ
สัญญาณบ่มีทุกคนเอ้ยโหลดคลิปก็บ่ได้บางเทื่อโหลดคลิปสิสุดแล้วว่าสัญญาณหายไปเลยก็เลยบ่ได้ลง
อีกจังหน่อย
นี่ อ่า
โอ้พอดีเลยนะน่ะเนี่ยนะ
จะมันเป็นเนี่ยเนาะ หลักเก่าเนาะ
จาก สัญญาณหลักเก่าจักเป็นอิหยังบ่รู้
แต่คือในได้คืนเนี่ยอะไร
ใส่กับเปลืองๆนะบ่แล้วมันสัญญาณกันยังบ่มีอีกต่างหาก
อืม อ้าวใส่ ข้างหมักอื้อกับหมักบวบลงไปแล้วก็มีเห็ดเข็มลืมเห็ดเข็มป่าใส่น้ำลังทุกคน
เอา
เต็มหม้อล่าสุด คนคนคน
จนจมูกเลยดินะ
สองโมงเลยเด้อตอนนี้
แกงหน่อไม้ตอนสวนจะแซ่บ
บ่ายสองอะ ข้างขึ้นเลยเด้อทุกคน เข้าไปเติมทานเดียง
ตามบ่เห็น
เอาพื้นเอาเด้อเอาสนพื้นแล้วค่ะยัดลงรถ
อันนี้นะ อ่า
ทานเบิดละของลาเอาไปเอาเขา
เอาลูก ปลาอยู่
รุ่นซุ้มไผ่เนาะตอนนี้ยิ้วเขาแล้วบ่ายสองแล้วก็มัน รุ่นซุ้มไผ่ อ่าทุกคนเริ่มใส่เครื่องปรุงเนาะบัดนี้เนาะ หลังจากรอมานานหัวใจคนหอนกูหมอ
บ่ค่อย ใส่ปลาแดกลงไป
ใส่ลายกับเข้มร้ายใส่น้อยกับเข้มน้อย
แล้วก็แอนด้วยแป้งนัว
ใส่ เอ๊ แป้งหนัว ใส่ลายกันนัวลาย
แอน เออแอนด้วยแป้งนัว
เด้ปลาแดกต่ำก็มีคำบ่พอกะ
อืมจังนั้น
อ่าแอนแป้งนัว
เออ
ตับก่อน
ใส่ลายนวดลาย
หมอใหญ่ได้บ่แม่นหมอน้อยเฮาแกงลาย
เออแม่นใส่ลายนวดลายใส่หน่อยนวดหน่อยนะคะ อืมเอาลวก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 ให้มันเปื่อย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 มันจะได้ความนัวความเค็ม
อืม อ่า
รสชาติสีเข้มๆนัวๆจักหน่อยจึงแซ่บเพิ่นว่าแกงหน่อไม้
ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มัก
อื
<laughs> ก็จะว่า
ม เน่าปานใดแห้งคักแห้งนัวแห้งมัน
ปลาแดกนี่ค่ะได้กินคู่มื้อ
บ่แดกได้บ่แดกได้บ่มีคนได้ คนเน่าบ่คักเด้อ
พอบ่พอแล้วปลาแดกซ้ำ
อืม
บ่พอก็ใส่ปลาแดกตำ
อืม
อ่ะโอ้ยหอมปลาแดก
หอมปลาแดกให้เด้อ
อ่ะคนใส่ ต้องเอาจนเบิดอีหลีอันนี้
อืม อย่าเหลือ
เนี่ยไปตะกะมันบ่หลอดปองออกไป
ของดีมีน้อย
ของดีมีน้อย
บาทหนึ่ง
อ่ะ หอมสุดท้าย
รอบสุดท้าย อืม
ด้วยน้ำตาลเนาะทุกคนเพิ่มความหวานเพิ่มเบาหวาน
เบิ่งชีมังกรเลย
ซีมังกรอ่ะ
บอกพอไปแดกดีนะ
บ่พอปลาแดกกับปลาแดกตามผ้าเหลืองจัดไปพี่น้อง
ตำเลย
แอนปลาแดกอีกแล้ว
แอนเดือปลาแดก หนึ่งจอง
ไปแดงมันก็จะหวานอยู่
ปลาแดก หนึ่งจอง
ใส่อีกหน่อยหนึ่งนะให้ความหวานเติมความหวานอีกน้อยหนึ่งนะคะพี่น้อง
แอน
อ่ะ ทำไมบ่พอใจคุณจังการโง่ถ่วง
คน คนเล่คนเล่
คนเขาคนเขาคนเขากันนะคะพี่น้อง เทียบ
ซีม
บางคนแล้วก็จิ้มเบิ่ง
ซีม
เป็นได้บ่พอเพียงอีก บ่พอปลาแดกจาง
เอาซิมซอยกัน
ยังยังบ่เลยอ่ะ
ตื่นจังเลย
พอแล้วล่ะ
ผักกะแยง
ผักขะแยง
ซักผักแยงผักนางแยง คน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 เนาะ
ผักนางแยงที่หอม เพิ่มความหอม
เพิ่มความหอมเพิ่มความแซ่บ อื
แต่พักเป็นนัวก็แซ่บได้
ม อ่า ใส่แล้วแล้วก็บ่ต้องเอาทันปวดเทิงเนาะพี่น้องเนาะ
ปรุง
ปรุงบาดนี้ หอมตัก
งานกินไว้ใจห้า ถั่วใหญ่
ซีมอีกบาทนึงเนาะพี่น้อง
ซีมอีก ยังบ่มั่นใจซีมละซีมอีก
แซ่บแล้วพี่น้อง
แซ่บขะแยงลงกันละแซ่บแล้วพี่น้อง
พร้อมตักก่อน
อ่ะใส่ถ้วย
วันนี้เฮาหุงข้าวนำเนาะพี่น้อง โถห้องกินนะโถลงมาในตู้
เดี๋ยว
ปิ้งปลาปิ้งปลา
มันเป็น
เจียวเจียว
แกงหน่อไม้
ว้าว
มีทั้งเห็ดเข็ม ผางหมักอื้อ
มักตู้มไหม
มีหมักบวบ
อืม อ่ะล้อพอมาอ่ะมีล้อพอ
อืมหอม พริกร้อน
คนคนแล้วก็ชิมเบิ่งปิ้งปลา ชิมแล้วบ่ปิ้งปลาอยู่หมอน
อันนี้แล้ว
ปิ้งปลาอยู่ห้องหมอมา
อันนี้แล้ว
อันนี้เห็นดะ
เออ
อันนี้ละ
เออ
อ่ะ
อ่า
เรียบร้อย
อืมแกงหน่อไม้
อันนี้ ดูนะลูกน้อยยังอยากนำพี่น้องที่ทางแกงหน่อไม้ไข่เค็มหรือว่าไข่พะโล้ปิ้งปลาเจียวบอง
แมงวัน
จะบอกนะไม่เด้อ
ข้าวเจ้าหรือว่าข้าวหอมมะลิไก่
มาเด้อมาเด้
มามา
ซ้อนกินข้าวจะเฮ็ดเป็นน่ะ
อ นั่นน่ะนั่นใครซ้อน
อันยังแก้วอันนั้นคือพ่อไก่ซ้อนเนาะบ่สบายทุกคนนะก็มาแต่ห้องหมอนอนห้องหมอสามบ่สามคืนบ่
ก็ซอยลูกมาหนามาแม่
สามคืนชีมือ
สามคืนสี่มื้อมื้อนี้คือมื้อที่สี่ออกมา
มามาหนามามากิน
มาเด้อทุกคนมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อแกงหน่อไม้เด้อแซ่บๆเด้อ
มาเด้อกินแกงหน่อไม้แซ่บๆเด้อมันบ่แซ่บ
มันบ่แซ่บบ่แซ่บแล้วจักบ่ทันละกินเฮ้ย
อร่อยอร่อย
ขึ้นมา
ต้องหามึงอยู่ไก่
อีหล่าผู้
มันหอนแม่แม่
เพิ่นหยอกไม่ดำเว้ยอ๋อ
มัมมัม
ลุยเด้อบัดนี้เต็มถ้วยบนเสียงอีหล่าเพิ่นฮู้ว่านี่กับข้าวเจ้า
อืมกินเลยมักตองอันนี้มักตองอันนี้มันแซ่บก็ได้
ห้ามอยากกินหมักตองห้ามน่ะ
เดี๋ยวมักตองอ่ะ
เพิ่นเด้แจวน่ะอืม
อืม
เนี่ย
เอาจ้ามาไม่หรอกจ้ามา
แซ่บแกงหน่อไม้หอบเที่ยงกินข้าวสวย
บาย
บาย ข้าวบ่ายบ่ายสองเลยได้เนี่ยไปเอานะสิบเอ็ดโมงย่างจะมาไปเอานะ
เรื่องพริกเหรอ
น้องหลังจากกินแกงหน่อไม้แล้วสแลกก็เขามาเฮือนคือเก่าเนาะเขาสิเขามาหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเนาะทุกคน เดี๋ยวจักหน่อยแม่ใหญ่เวิ้นเพิ่นสิชวนไปเบิ่งอันเลาะบ้านก่อนว่าเพิ่นว่าสิไปลกผักบัวเรือนยาทาเดี๋ยวจักหน่อยสแลสิเฮ็ดคลิปอีกต่อไปเนาะทุกคนถ้าชมคลิปต่อไปแต่ว่าตอนนี้ไปนึ่งข้าวก่อนเนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสแลเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อ <laughs> บ๊ายบายสบายดี